กินข้าวค่ะ น้องพริ้งกินข้าวค่ะ น้องพริ้งกินข้าวค่ะเพื่อนๆ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ น้องพริ้งจะกินหมดเลยนะคะเพื่อนๆ เขาจะกิน กินรวดเดียวหมดเลยจ้า แต่ว่า จะไม่กินอะไรล่ำไรจ้า เดี๋ยวจะพาไปดูน้องมานะคะ เจ๊มากินได้ยี่สิบแปดชั่วโมงค่ะ ส่วนเจ๊มากินหมดแล้วค่ะเพื่อนๆ อุ้ยน้องมากินข้าวหมดยังลูก <laughs> นี่ละ พ่อก็กินข้าว ก็ต้องพักของตัวเองนะจ๊ะ นี่ของน้องมาจ้า ก็ต้องพักของตัวเองนะจ๊ะ เพราะจะมากินที่นี่จ้ะใช่ไหมลูก เพราะจะมากินที่นี่จ้ะใช่ไหมลูก คุณพ่อกินข้าวกับลาบปลาค่ะ คุณลูกกินข้าวกับไก่ค่ะ อ่าฮะมีเหลมีเหลจ้า แล้วก็จะมีหอยทอดค่ะ แม่กับพี่หนูเทียนกินหอยทอดกับก๋วยเตี๋ยวจ้า เตี๋ยวเนื้อน้ำตกจ้า โอ้ย นี่ล่ะอยากหอม อยากหอมเพื่อนๆเหรอลูกอ่าเพื่อนๆน้องมาอยากหอมจ้า เอามาหอมมา เอามาหอมหอมหน่อยหอมหน่อย หอมหน่อยเอ้ย เพื่อนอย่าเป็นลมนะคะ เพื่อนอย่าเป็นลมนะคะ น้องมาอยากหอมเฉยๆค่ะ อืม โอ้ยผอมมากเลยค่ะเพื่อนๆ น่าสงสาร เมื่อกี้เขาก็กินข้าวของเขาอยู่นี่แหละค่ะเพื่อนๆ ทีนี้เขาอันนี้ค่ะ เขาเห็นพ่อเขากินข้าว พ่อเขากินข้าวกับลาบปลาแล้วก็ แล้วก็บักลิ้นฟ้าจ้ะ แล้วก็หอยทอดจ้ะเพื่อนๆ กลัวเพื่อนๆคิดถึงน้องมาค่ะ เอาน้องมากับน้องพริ้งมา อ่าหนูไปไหนล่ะลูกพริ้งเอ้ย เออป้อนให้เยอะเกินเหรอลูก กินข้าวก็กินน้ำเหมือนคนเลยนะคะเพื่อนๆ เดินมากินน้ำค่ะ ปิ้งมากินน้ำจ้าแม่จ้าไม่รู้จะพูดทำไมนักหนา ปิ้งรำคาญแม่นะใช่ไหมลูก เมื่อกี้ไปซื้อหอยทอดที่โอ้ยตาหอมแม่อานั่งจ้าเพื่อนๆนั่นตัวอีหล่าแม่โอ้ยเห็นไหมลูก เอ้ยเขามาหอมแม่เอามาหอมก็หอม อืมอยากหอมนี่ อาจ้าจ้าก่อนจ้าจ้าก่อนเมื่อกี้ไปซื้อหอยทอดวัดลานตากฟ้าจ้าซื้อลูกชิ้นให้ เจ้าออกรถมาแล้วล่ะเห็นน้องหมานอนอยู่วัดจ้าก็เลยลงไปซื้อลูกชิ้นให้น้องคนละไม้จ้าเพื่อนๆ เอาเอาเอาเรื่องสักหน่อยใช่ไหมลูกไปหาเรื่องสักหน่อย พอได้นอนหลับจ้าน้องพริ้งน่ะ จ้าเอ้ยจะมาหาเรื่องจ้า หาเรื่องกับยอดยุ่งใช่ไหม ยอดยุ่งเนี่ยน้ำท่วมยอดบ้านยอดยุ่งจ้ะ เห็นไหมคะน้ำยังขังอยู่นะคะนั่นไงยอดยุ่งนอนอยู่ตรงนู้นมองเห็นไหมคะ หาอีลามาเฮ็ดหยังนะ อีลามาหาเรื่องบ่อีลาน้อยนี่ มานะ มานะลูกนะ มา ขายังไม่ดีค่ะเพื่อนๆ อ๋อเขามาฉี่ค่ะเพื่อนๆ มาลูกมา มาฉี่อ้างอายอดยุ่งค่ะ เอ้ย คุณนะ สาวมานะ หนีไม่พ้นนะหนีไม่พ้นสาวมาเอ้ยลาเล่นน้ำต้นแม่แล้วค่ะเขาไปฉี่ค่ะเพื่อนๆเอ้ยลูกสาวแม่มาเลยน้องพริ้งจ๋า เอ้ยขาเดินได้แล้วนะเพื่อนๆเห็นไหมคะ อ่า เอาไปดูอะไรลูก หอยทอดกล่องหอยทอดพ่อ ไปซื้อหอยทอดทั้งพ่อกับแม่กับลูกนะคะเพื่อนๆแวะไปธุระก็แวะมาซื้อเลยค่ะ อ่า อันมันมีซี่โครงไก่อยู่ตัว แม่เอามา แม่เอามาให้หนูละโอ้พ่อให้ละมั้งเนี่ยเนี่ยค่ะเพื่อนๆกลัวเพื่อนๆคิดถึงค่ะก็เลยพาลูกๆมาค่ะ มา มาให้เพื่อนๆดูจ้า <laughs> สงสารจังกินข้าวอยู่ดีๆถ้าพ่อเขาอิ่มปุ๊บเขาจะมาเก็บหมดเลย <coughs> เขาจะมากินข้าวหมดเลยนะคะ แล้วก็ ลูกสาวแม่ <laughs> พ่อกิน ไอ้กินไปก็ให้ลูก กินด้วยค่ะเพื่อนๆ ก็ลูกก็กินไปด้วยค่ะเพื่อนๆจะไม่ให้เขานั่งมองนะแต่คนนี้เขาไม่ยอมค่ะ <laughs> โอ้ยเรียบเรียบ แต่คนนั้นเขาไม่ยุ่งยากจ้ะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะเพื่อนๆขอบคุณที่เข้ามาทักทายพูดคุยให้กำลังใจค่ะว่าลุงกินข้าวแค่นั้นนะคะเพื่อนๆเห็นไหม <laughs> เห็นลาบปลาอยู่ในชามเขาไหม <laughs> บักลิ้นฟ้าอยู่นั่นเห็นไหม หาอะไรมากินนั่น แอบดูพ่อลุงจ้ะ กินอะไรไม่รู้ก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ สวัสดีนะคะเพื่อนๆลาเพื่อนๆแล้วค่ะ <laughs>